รู้เนี่ยกำลังมองหาไม่เจอมันทนายมาบอกบอกว่าไปงานต่อด่วนเลยมันรีบก็เลยขอโทษทียืนคู่กับลูกไม่ได้คิดว่าควาจริงไหมคิดว่าลูกในความจริงไหมที่เขาไปงานไปงานต่อเนี่ยไปบาร์โฮสไหมทำไมเหมือนโก่อบาร์โฮสเปิดแล้วอะเวลานี้แล้วอะโต้ละมันมีห้าสิบห้าสิบอะไปงานต่อกับไปบาร์โฮส้วหลังลูกเราติดบาโฮสเหรอลุงเขามีโฮสอ๋อเหรอเขา เขามีหุ้นเขาก็เลยต้องไปอยู่บ่อยๆแล้วก็ไปถ่ายโน่นถ่ายนี้ทำรีวิวทำคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์หลายคนไม่เข้าใจว่าไปเฟิร์ติดบาโฮก็ไม่มั่นใจเหมือนกันสักพักนอีกประมาณสัก2อสเดือนลูกเราอาจจะมีผัวเป็นโฮสก็ได้ตลุงเห็นเห็นไห้คือลูกบอกก่อนไหมว่าลูกจะไปพุ้นร้านบาโฮหรือยังไง เขาเขาบอกมาแล้วเขาบอกมันบอกมาได้หลายเดือนแล้วแล้วเราก็รู้แล้วเขาก็บอกอยู่เรื่อยๆตกลงหนังไม่สนใจกูสนใจแต่ลูกกูเอาลูกแล้ทำหนักไปแล้วไงเด๋ยวหนัดเดี๋ยวเข้าให้เลยโอเคจ้าแล้วตอนนี้ลูกเป็นยังไงลูกโตเป็นสาวแล้วลูมียังไงบ้างคาดหวังอะไรไหมกับใบเฟิร์ลลุงอ่ะบอกอยู่บ่อยๆว่าต้องการที่จะมีหลานแล้วไปฝากใครไปฝากใครคือเดือนเดือนนี้เดือนพวกเาเดือนหน้าเดือนหน้าอ่า ลงทุนเองเพื่อเราจะได้มีสิทธิ์ในหลานลุงเคยบอกแล้วว่ามีสิทธิ์ในหลานในที่นี้หมายถึงหลานจะเรียนโรงเรียนอะไรหลานจะไปไหนเอาหลานมาให้มาส่งให้กูด้วยนะมึงไปไหนมึงเอาหลานมาให้กูมาอยู่กับแม่เมียกูไมกับกับลุงลงกับกับตากับตากับยายไม่ใช่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุนก็เป็นลูกมันมันก็มีสิทธิ์คนเดียวในตัวเด็กอเราก็ไม่มีสิทธิ์เราจะเรียกให้มันเอา ให้ไปเรียนโรงเรียนนั้นนะให้ไปเรียนโรงเรียนนี้นะมันบอกไม่ได้ออก็คือไม่ได้นะเพราะแต่ถ้าเราลงทุนเนี่ยแสนกว่าบาทเพื่อเอาไปฝากไข่อ่ะแล้วเอาเราจ่ายตังเองนะออไปฝากไข่เสร็จเรียบร้อยปับ๊บหลานออกมาเรามีสิทธิ์ในตัวเขาแล้วเพิ่บอกว่านั้นเบิกค่าเทอมค่าเลยงดูอะไรที่รู้ด้วยนะถึงเวลานั้นแล้วไม่ต้องบอกหรอก กูก็ว่ามันก็คงจะเบิกกูอยู่ตลอดเวลาลุงเห็นว่ามีการทําสัญญากันด้วยเออร่างสัญญาไม่ไม่ไม่ถึงกับร่างสัญญาแต่สัญญาจับมือด้วยความเป็นพ่อเป็นลูกออแล้วก็แม่มันด้วยออคุยกันเลยคุยกันนึกน,นกรอบสามคนว่ามานั่งคุยกันว่าถ้าเราออกตังเราก็จะมีสิทธิในหลานเราเออนี่ไม่ได้ไม่ได้ตลกไม่ได้อะไรนะนี่พูดจริงๆเลยนะเอออันนี้คือันแกนไปทำเดือนหน้าไปทำเดือนเดือนกุมภาเนี้แหละต้นเดือนด้วยเพื่อนเขาก็โอเคใช่ไหมเขาโอเคเขาโอเค ไม่โอเคไงมันไม่ต้องออกตัง <c oughs> <c oughs> แค่ไปดึงสเปิร์มมันมาเก็บไว้ในหลอดไม่แต่ตม,ตมันต้องบำรุงต้องเตรียมตัวนะลูก<อ>มันไม่ได้ออกทังนะแสนกว่าบาทอะา่ะแต่นางก็ยินยอมนางก็ยินยอมก็ได้ความต้องการเราปหยับมีหลายมากๆเลยแต่ก่อนเราเคยนอนกอดมันออวันหนึ่งมันโตเป็นสาวเรากอดไม่ได้แล้วมีน้องมันมาเรานอนกอดน้องมันตอนนี้น้องมันกอดไม่ได้ดักเข้าไปใหญ่เลยยิ่งเป็นผู้ชายด้วย ไม่มีใครกอดแล้วอะเราต้องการหลานอยากจะเลิกงานแล้วกลับไปกลับไปนอนกอดไปเล่นไปแย่อเราไม่หาการมีให้ลูกแล้วกอนเรมีใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวนี่ให้กูหาให้เหรอหาดิต้องหาเองกงทำให้หล่ะที่เราหาหัวไม่ได้เราหาไปแล้วมันไม่ดีล่ะไอ้ที่มันมาจีจีอยู่สี่ห้าคนสามสี่คนเออก็ไม่ได้เรื่องนะ มีใครบ้างยไม่โดนก็มีพวกไอ้เจ้าของคาแคร์มีเกาหลีมีธรรมมีอะไรพวกนี้อยู่สองไม่เข้าตาไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจลุงละลุง่ะได้โมดแต่เขาว่าไม่ถูกใจหนุ่มๆครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาหาเฟินแล้วกลัวลุงลงจัดกลัวลุงลงว่ะเขาดุเขาห่วงกูไม่ห่วงแล้วครับปล่อยแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยครับ กู S <S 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 อยากให้รูกมีดูะออต,ตั้งเป้าแบบว่าปีนี้อยากให้รูกแบบมีตรงมีแฟนสักทีจะได้รูงลุงว่าลุงว่าลุงว่าปีนี้ไม่น่าจะได้ออถ้าได้มันต้องมีอะไรที่มันคืกคานมาแล้วออมันต้องเข้าหูแล้วแต่ว่าน่าจะไม่ได้เคยหามเฟิร์นไหมเฟิร์นจะออกสปอนเซอร์ค้าทำรูกให้แต่ว่าเฟิร์นอยากจะมีแฟนแต่งงานมีรูกอะไรยีไหมไม่ไม่ถามอ่ะถามมันก็พูดไม่ตรงกับที่เราตอบที่เราต้องการคำตอบหรือขัดแย้งกับที่เรา อ,อยากไ,ได้ยินเอออยากได้ยินเงี้ยไม่ไม่ถามดีกว่าเออเอออ่ะเรื่องสุดท้ายลุงถามกว่า12ปีทำไมหินใจอ่อนกับมาทำหนังฮะ <im it> พี่เจียวเข้าไปตามลุงพี่ควรลุงโลงเ,ออเข้าไปสามเข้าไปนั่งกินนี่แหละออแล้วเขาก็จับมือคุยครั้งแรกครั้งสองมาคุยกันครั้ง3เนี่ยถึงจะโอเคเ,ออเพราะว่าลุงก็บอกแล้วว่าลุง ถ้าลุงทาหนังลุงต้องหยุดทุกอย่างเลยเลิกเลยเลิกเลยละครลุงก็ต้องหยุดหนังที่ลุงถ่ายอยู่อะไรขอแต้วแตกอะไรเรื่องนู้นนี่ถ่ายอยู่3เรื่องเนี่ยถ่ายจบไปแล้วสองหรืออีกเรื่องหนึ่งก็ต้องหยุดละครก็ต้องหยุดหยุดรับงานอ่ะแล้วรายได้ลุงก็จะหายไปเยอะมากๆตอนที่ลุงหยุดไปก็เพราะว่าเฟิร์นก็ต้องเลี้ยงต้องใช้เงินลูกชายคนเล็กอีกบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อน แต่ทุกวันนี้ลุงไม่มีหนี้แล้วไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบคือลุงหยุดงานหนึ่งปีสองปีลุงก็ยังหยุดได้เลยนะคือไม่ต้องทาเพราะลุงมีครัวมีร้านมีอะไรีอมีรายได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วลุงถึงต้องกลับมาทําแล้วเจี๊ยบเขาโยนเรื่องมาให้ดูเส้นเรื่องมันน่ามันมันมันดีมากมากแต่เพียงบทมันไม่ค่อยตลกเท่านั้นเองค่ะเขาบอกว่าให้พี่ลงไปแกุ่พี่ลงอยากแก้อะไรก็แก้เลย เราก็เลยบอกว่าจะแก้ตรงนี้จะแก้ตรงนี้สุดท้ายแล้วเราก็จะ เราแก้ประมาณประช่อนน่ะเราลอกเนื้อออกหมดเลยเหลือแต่ก้างกับหวัวแล้วเราพอกเนื้อใหม่เข้าใจไหม <c oughs> เอาแตาทได้หอกใหม่อะไรเก<ม>้เองแต่ต้นไปเลยล,ลุงไม่ใช่เรื่องมันดีเรื่องมันดีลุงเก็บเรื่องเก็บเส้นเรื่องไว้ใช่ให้ลุงคิดเรื่องแบบนี้ลุงบางทีลุงจะคิดไม่ออกเลยนะ,ะแล้วลุงก็แก้ช็อตจังหวะตลกอะไรต่ออะไรใชนนะทนา่พบดถึงเชนนัท้าธิชาตินะแล้วก็จบมาเป็นบทแล้วก็เอาไปให้พระเอกนางเอกเอาไปให้เขาอ่านอะไรเงี้ยทุกคนแฮปปี้เอาไปให้เมเปิ้ลแฮปปี้ เชี่ยบชอบเลยอย่างนี้จะกำกับต่อเลยไหมลูกหาถ้ามีแบบคนติต่อยทำหนังองีกก็ตอนนี้เสนอไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คุยกับทางเอ็มพิเกอร์ไปประชุมเรียบร้อยแล้วคุยกับเขาเป็นที่เรียบร้อยและแสตชิมนบุญเจริญเฟิร์นเป็นโปรดิวไม่ใช่ไม่ใช่ทำกับเวลานะทำกับเอ็มพิเกอร์แล้วก็คุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะน่าจะอีกเดือนหรือ2เดือนน่าจะได้เริ่มทำอะแสตชิมนบุญเจริญก็เป็นพาร์ทของพี่แสบอนะ นักเต่งไหมมึงก็ติงกูก็ติงต่อเวลาตัวติงไหมเนี่ยอ่าพ hm uh, ี okay. ่แสบแล้วก็เป็นลูปนําเสนอลูกแล้วทีนี้เป็นลูกเป็นนักมวยหญิีก็ก็เดี๋ยวดูต่อไปก็จําชื่อไว้อะแสบสนิทบุญเจริญอโเคขอบคุณคะรับขอบคุณครับวิเศษจะรูงจ๋าเหนื่อยมากเลยคุยกับพวกมึงลุงใช้แล้วจี้เยอะอะลุงต้องนี้นะลุงกล้องนี้นะหนึ่งสองโอเคโอเคฝั่งนี้นะครับ เอาแล้วอแต่งนนเลนเลไหมเลนสิถ่ายเลนอ์สองคิวยังไม่ยังไม่ปิดยังไม่ปิดเลนสสองคิวมันบอกเอาไปตัดก่อนแล้วเหลือขาดเหลือเท่าไหร่ก็มาเติมอ่ะแล้วคนที่ว่าห่อตแตกน้ำต่มาไปไปแล้วแตกเขาแล้วแตเขาลุงต้องมีหน่อยกพอมครัง่ลุงต้องมีน่ลุงตี่อลุง้องมีหน่อลุง้องน่อ ีหน,นอออโอเคโอเคนะคะไม่มีคะเรียบร้อ,ย,อยนะคะขอบคุณขอบคุณทุกคนนะช่วยหน่อยนะชอบรีวิวให้ด้วยนะ